สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักทุกคนนะคะ วันนี้ครูอารมณ์ก็จะมาต่อจากคุณครูบนวันนะคะ ในเรื่องของ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบเกี่ยวกับการวัดความยาวนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำกันพร้อมๆกันเลยนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสิบห้าได้เลยค่ะ นะคะ นักเรียนมาดูนะคะ ในเรื่องของ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เกี่ยวกับการวัดความยาว ซึ่งนะคะหน่วยในการวัดความยาวนั้นก็จะเป็นเมตร แล้วก็เป็นเซนติเมตรใช่ไหมคะ คุณครูอุบลวรรณก็ได้เน้นย้ำไปแล้วใช่ไหมคะ ว่านักเรียนจะต้องเอาหน่วยเดียวกันนะคะ มาบวกลบกันนะคะ ทีนี้วันนี้ เราลองมาทำโจทย์ปัญหากันนะคะ นักเรียนทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลย มาอ่านโจทย์ข้อหนึ่งกันค่ะ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ ใบบัวใช้ริบบิ้นสีแดง ทำดอกไม้ประดิษฐ์ สิบเก้าเมตร ยี่สิบแปดเซนติเมตร ใช้ริบบิ้นสีเขียว ทำใบไม้ ยี่สิบสามเมตร สิบเก้าเซนติเมตร ใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนก็ได้เรียนผ่านกันไป ตั้งแต่หน่วยการบวกการลบแล้วนะคะ นักเรียนต้องอ่านทำความเข้าใจโจทย์ ในข้อนี้โจทย์ถามนักเรียนว่ายังไงคะ โจทย์ถามนักเรียนว่าใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ นี่ในส่วนที่โจทย์ ต้องการจะทราบ นักเรียนต้องตอบให้ได้นักเรียนจะตอบให้ได้นั้น นักเรียนต้องไปดูว่าเขาบอกอะไรให้เรารู้บ้างนะคะ ในส่วนที่โจทย์บอก ก็คือใบบัวใช่ไหมคะใบบัวใบบัวใช้ริบบิ้นสีแดง ทำดอกไม้ประดิษฐ์ นะคะ สิบเก้าเมตร ยี่สิบแปดเซนติเมตร อันนี้คือในส่วนที่โจทย์บอกส่วนที่หนึ่งนะคะ พอส่วนที่สองก็ใช้ริบบิ้นทำสีเขียวทำใบไม้ ยี่สิบสามเมตร สิบเก้าเซนติเมตรนะคะ แล้วถามว่าใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมดเท่าไหร่ ข้อนี้นักเรียนใช้วิธีไหนคำตอบคะ อ่า นักเรียนใช้วิธีการบวกนะคะ ใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบ นักเรียนทำพร้อมคุณครูไปเลยนะคะ แล้วเราก็มาดูการแสดงวิธีทำกันนะคะ นักเรียนสังเกตว่าหน่วยจะเป็นเมตรกับเซนติเมตรนะคะ ทั้งริบบิ้นสีแดงและริบบิ้นสีเขียว เป็นหน่วยเดียวกันนะคะ เมตรกับเซนติเมตร นักเรียนก็เขียนวิธีทำเลยค่ะ เมตรเซนติเมตรนะคะ ไว้ด้านบนเลยนะคะ ต่อไปนักเรียนก็เอาส่วนที่โจทย์บอกนะคะ ในส่วนที่หนึ่งเอามาเขียนก่อนเลยค่ะ ใบบัวใช้ริบบิ้นสีแดงทำดอกไม้ สิบเก้า เมตร ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ นี่นะคือในส่วนที่หนึ่งที่โจทย์บอกให้เรารู้ ต่อไปนักเรียนเอาส่วนที่สองมาต่อเลยค่ะ ใช้ริบบิ้นสีเขียวทำใบไม้ ยี่สิบสาม เมตร สิบเก้า เซนติเมตร เมื่อกี้โจทย์ในข้อนี้นักเรียนใช้วิธีบวกในการหาคำตอบใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายบวกเลย อ่า ทีนี้เรามาหาคำตอบกันนะคะ มาหาคำตอบกัน เซนติเมตรนะคะ หน่วยในเซนติเมตร บวกหน่วยเซนติเมตร เอาหลักหน่วยบวกก่อน แปด บวก เก้า ก็ได้ สิบเจ็ด นักเรียนก็ใส่เจ็ดเลยค่ะ เขียนเจ็ดทดหน้าหนึ่งนะคะ วิธีการเหมือนเดิม ต่อไปหน่วยเซนติเมตรต่อในหลักสิบนะคะ สองบวกหนึ่งเป็นสาม อย่าลืมบวกที่ทดอีกหนึ่งนะคะ ก็เป็นสี่นะคะ หน่วยเซนติเมตรเราจะได้สี่สิบเจ็ดเซนติเมตร ต่อไปมาดูหน่วยเมตรนะคะ มาดูหน่วยเมตร เก้าบวกสามก็จะได้สิบสอง นักเรียนก็เขียนสองนะคะ ทดหน้าหนึ่งเลยค่ะ นะคะ ต่อไปมาดูหนึ่งบวกสองเป็นสามกับทดอีกหนึ่งก็เป็นสี่นะคะ เราก็จะได้นะคะ ริบบิ้นทั้งหมด สี่สิบสอง เมตร สี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ นักเรียน และนักเรียนก็มาเขียนตอบเลยค่ะ ตอบเป็นเลขไทยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมด สี่สิบสอง เมตร และก็ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ นี่คือข้อที่หนึ่ง นักเรียนทันไหมคะ อ่า ทันนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูนะคะ มาดูข้อต่อไปเลย ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ อ่า นักเรียนมาดูภาพประกอบ หน้าหนึ่งร้อยสิบหกนะคะ อ่า มาดูต้นน้ำ ต้นข้าว แล้วก็ต้นตาลนะคะ เอามาดูโจทย์เขาว่ายังไงในภาพนี้นะคะ จากภาพประกอบ อ่า ลองอ่านค่ะ จากรูปนี้นะคะ ระยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาล สั้นกว่าระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นตาลเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็ดูจากต้นน้ำไปถึงต้นตาล จากต้นน้ำมาต้นตาลเป็นระยะทาง ยี่สิบเจ็ด เมตร สิบห้า เซนติเมตร และก็จาก ต้นข้าวมาถึงต้นตาล สามสิบสอง เมตร ห้าสิบสี่ เซนติเมตร โจทย์ก็ถามว่า ระยะทางจากต้นน้ำถึงต้นตาลสั้นกว่าเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็ใช้วิธีไหนหาคำตอบคะ ใช้วิธีการลบนะคะ โจทย์ข้อนี้คือการลบ เมื่อเรารู้แล้วว่าวิธีการลบในการหาคำตอบ นักเรียนก็ไปแสดงวิธีทำนะคะ หรือวิธีคิด นักเรียนก็เขียนเมตรกับเซนติเมตรไว้เหมือนเดิมนะคะ เมตรกับเซนติเมตร อ่านะคะ ทีนี้นักเรียนเอาโจทย์ในส่วนที่โจทย์บอก เมื่อเป็นการลบนักเรียนสังเกตระยะทางจากต้นน้ำมาต้นตาล และก็จากต้นข้าวมาต้นตาลนะคะ ของต้นข้าวนี้จะเป็นระยะทางที่มากกว่า ถ้าโจทย์ไหนที่เป็นการลบ นักเรียนจะต้องเอาจำนวนที่มากกว่ามาเป็นตัวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อความของ บรรทัดแรกนะคะ นักเรียนก็ต้องเขียนว่า ระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นตาลนะคะ สามสิบสอง เมตร ห้าสิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะ บรรทัดต่อไปนักเรียนก็ต้อง เอาส่วนที่โจทย์บอก ระยะทางจากต้นน้ำ ไปถึงต้นตาล ยี่สิบเจ็ด เมตร สิบห้า เซนติเมตรนะคะ และนักเรียนก็นำมาลบกัน นะคะ วิธีการลบก็เหมือนเดิมนะคะ หน่วยเซนติเมตร ลบหน่วยเซนติเมตร หน่วยเมตร ลบหน่วยเมตรนะคะ สี่ลบออกห้านะคะ สังเกตตัวตั้งน้อยก็ใช้วิธีการขอยืมนะคะ หรือกระจายจากหลักสิบมาหลักหน่วยนะคะ ก็เป็นสิบสี่ ห้าก็เหลือสี่นะคะ สิบสี่เอาออกห้าเหลือเท่าไหร่คะนักเรียน สิบสี่ออกห้าก็เหลือเก้านะคะ ต่อไปสี่เอาออกไปหนึ่งก็เหลือสาม นะคะ หน่วยเซนติเมตรเราลบได้สามสิบเก้าเซนติเมตรนะคะ ต่อไปเรามาลบในหน่วยเมตร สองตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบอีก นักเรียนก็กระจายนะคะ จากสาม เหลือสอง นี่ก็เป็นเท่าไหร่คะสิบสองนะคะ นี่นักเรียนก็กระจายเลยค่ะ เอาลบเลยสิบสองเอาออกไปเจ็ดเหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้านะคะ นะคะสองลบออกสองก็ศูนย์มันข้อนี้ จะได้ระยะทางสั้นกว่าห้าเมตรสามสิบเก้าเซนติเมตรนะคะ ทีนี้นักเรียนก็มาตอบเป็นเลขไทยเลยค่ะ ระยะทาง จากต้นน้ำไปถึงต้นตาลสั้นกว่าระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นตาลนะคะ ห้าเมตร สามสิบเก้าเซนติเมตร นะคะ ยากไหมคะนักเรียน ไม่ยากนะคะเอานักเรียนขีดเส้นใต้ด้วยลูกเมื่อกี้คุณครูลืมบอกไปนะคะตัวลบนะคะขีดหนึ่งเส้น อ่าแล้วก็คำตอบ ก็ขีดสองเส้นนะคะ อ่านะคะเพื่อความเรียบร้อยสวยงามนะคะ อ่าต่อไปนะคะ เร็วไปหรือเปล่า ไม่เร็วนะคะเพราะว่าวิธีการเดียวกันเลยนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูข้อที่สามนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแค่สามข้อนะคะ อ่าทำด้วยความเข้าใจนะคะมาดูข้อสามใช้รูปเดิมเลยค่ะ จากรูป ระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นน้ำ รวมกับระยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาลเป็นเท่าไหร่ งงไหมคะนักเรียนจากต้นข้าวไปถึงต้นน้ำนักเรียนก็ไปดูภาพอีก จากต้นข้าวนะคะ จากต้นข้าวไปถึงต้นน้ำเป็นระยะทางสิบเก้าเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรนะคะ แล้วก็จากต้นน้ำมาถึงต้นตาลเป็นระยะทางยี่สิบเจ็ดเมตรสิบห้าเซนติเมตรนะคะจากโจทย์โจทย์บอกว่าให้รวมกันคำว่ารวมกันแสดงว่าข้อนี้นักเรียนใช้วิธีไหนในการหาคำตอบคะ ใช้วิธีการบวกนะคะใช้วิธีการบวก นักเรียนก็เอาระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นน้ำสิบเก้าเมตร แปดสิบห้าเซนติเมตรนะคะ มาบวกกับระยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาล ยี่สิบเจ็ดเมตรสิบห้าเซนติเมตรนะคะ อ่า แล้วมาบวกกันเลยนะคะเราก็จะได้ระยะทางรวมกันเท่าไหร่ หน่วยเซนติเมตรบวกหน่วยเซนติเมตรนะคะ ห้าบวกห้าได้สิบนะคะนักเรียนก็ใส่ศูนย์เขียนศูนย์เลยนะคะทดหน้าไปหนึ่ง ต่อไปแปดบวกหนึ่งได้เก้ากับทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบนะคะ หน่วยเซนติเมตรเราก็จะได้หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ นักเรียนจะเอาหน่วยเซนติเมตรทดไปหน่วยเมตรยังไม่ได้ก่อนนะคะยังไม่ต้องก่อน ต่อไปเรามาบวกใน หน่วยเมตรนะคะ เก้าบวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะนักเรียน ค่ะเก้าบวกเจ็ดได้สิบหกนักเรียนก็เขียนหกนะคะทดหน้าไปหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสามทดอีกหนึ่งก็เป็นสี่นะคะอ่าข้อนี้ นักเรียนก็จะได้ระยะทางรวมกันเป็น สี่สิบหกเมตรหนึ่งร้อยเซนติเมตร นี่นักเรียนมาดูที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะจากที่นักเรียนเรียนไปแล้วหนึ่งร้อยเซนติเมตรจะได้เท่ากับหนึ่งเมตรมันข้อนี้เราอาจจะตอบว่าหรือนะคะ มีอยู่หนึ่งร้อยเซนติเมตร เท่ากับหนึ่งเมตรเราตอบมีอยู่แล้วสี่สิบหกเมตรบวกกับอีกหนึ่งเมตรก็จะได้เป็นสี่สิบเจ็ดเมตรนะคะ มันข้อนี้นักเรียนก็สามารถตอบ ได้เลยว่าระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นน้ำ รวมกับระยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาลเป็นระยะทาง สี่สิบเจ็ดเมตรนะคะ อ่าเซนติเมตรไม่มีเพราะว่าเราเปลี่ยนหน่วยจาก เซนติเมตรเป็นเมตรแล้วนะคะ อ่าทันไหมคะนักเรียนพอจะเข้าใจนะคะ การ แก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับความยาวนะคะครูอารมณ์ให้นักเรียนทำแค่สามข้อนี้ นะคะ หน้าหนึ่งร้อยสิบห้ากับหนึ่งร้อยสิบหกนะคะในหนังสือเรียนเล่มเดิมนะคะหน้าตาแบบนี้นะคะ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะในแบบฝึกหัดนะคะลูกในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งหน้าหนึ่งร้อยสิบห้ากับหน้าหนึ่งร้อยสิบหกนะคะแค่สามข้อที่ครูอารมณ์อธิบายไปลูกก็ไปเขียนไปต่อไปถูกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาคุณครูให้แบบฝึกหัดไปในแต่ละวันนะคะ นักเรียนก็ต้อง อทำทุกหน้านะคะทำความเข้าใจให้เข้าใจให้ชัดเจนนะคะแล้วก็เขียนให้ถูกต้องให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ แล้วก็พบกับคุณครูใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ